สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DreamDreamz Channal นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม โรบ็อกการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติธรรมชาตินะคะ มาลุ้นกันว่า ดรีมจะรอดไหม โห ไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว แบบพูดติดขัดหมดเลยอะตอนนี้อะ โอเค มีพายุ เราก่อนอื่นจะเข้าในบ้านหรือไม่เข้าในบ้านเราต้องดูก่อนว่ามีพายุไหม ไม่มีไฟ ไม่มี เอ้ย อันนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ห้ามเข้าในตัวอาคารนี้อยู่ข้างนอก เฮ้ย น้องเป็นผีเหรอ ทำไมไม่มีขา แหม สวีทกันเลยนะ มาเป็นก้างของคอจ้า น้องน่ารักจังเลย น้องหมวกขาวน่ารักจังเลย อุ้ย ไฟเริ่มลามมาแล้วทุกคน นี่นะคะ ไฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย รีบหนีแล้วพวกแก รีบหนีแล้ว โอเค โอ้ย ไม่ได้เล่นนาน มีสามารถพิมพ์ข้อความได้ด้วยเหรอ ไม่ได้เล่นนานเลยไม่รู้ โอ้ย อยู่ข้างนอกนี่ปลอดภัยมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเอารถชนเหรอ อย่าเอารถชนน้องตก ไม่ ไม่ ไปแล้ว น้องน่ารักไปแล้วอ่ะ อะไรลิงอ่ะ มันพิมพ์ด่าอะไรลิง อู้ย กลายเป็นขี้เถ้า โอ้โห โอ้โห เย้ โอ้ย มีคนปรบมือให้ด้วย ใครอะ ใครมา อะไร โอ้โห เหลือแต่ป้าย ปั๊มน้ำมันหายหมดเลย มา เรามาลุ้นกันจะได้ด่านอะไร กับภัยพิบัติอะไร เฮ้ย ตัว เฮ้ย น้องอึ่งปะนี่ ตอนนี้หน้าฝนน้องอึ่งออกใช่ไหมนี่ อึ่งออก <laughs> จะกบก็ไม่ใช่อ่ะ อึ่งหรือว่าคางคกอ่ะ สวนสนุก ไม่มีเมฆ แสดงว่าต้องเป็นภัยพิบัติแบบ ไม่ใช่แบบฝนกรดอะไรแบบเนี้ย โอ้ย อยากขี่ม้าหมุน ขี่ม้าหมุนกับน้องอึ่ง เย้ ขี่ม้าหมุน <laughs> อุ้ย ธีมนี้เสียงน่ารักเหมือนกันเนาะ ด่านนี้เสียงน่ารักมาก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ แผ่นดินไหว ไม่ ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าอุ้ยเก็บติดใน เราต้องอยู่พื้นที่สีเขียวไว้อยู่พื้นที่สีเขียวไว้ อยู่พื้นที่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่พื้นที่สีเขียวไว้อยู่พื้นที่สีเขียวไว้เออ อยู่พื้นที่สีเขียวไว้ โอ๊ยโอ๊ยเออตาลายตาลาย เอ้ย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 อย่าไหลอย่าไหลโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้เต้นระบำ เย่เย่ ต้นไม้เต้นระบำ ต้นไม้กับหัวเต้นระบำ อ้าอย่า อุ้ยเดี๋ยวพวกเธอทำอะไรกันฉันขึ้นไปด้วย ตายคือตายหมู่ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าวฉันหันดูหน้าตัวเองไม่ได้ ว้าวว้าว ว้าวว้ายจะตกน้ำแล้วโอ้ยทำไมไม่จบไม่สิ้นล่ะ พอแล้วมั้ง หยุดแผ่นดินไหว ได้แล้วมั้งหยุดแผ่นดินไหวได้แล้วมั้ง ขึ้นไป เวทีเต้นรำ อ้าวเวทีไม่เต้นรำแล้ว โย เฮ้ย อันนี้มันการ์ตูนนั่นใช่ไหมเนี่ย เอาทำไมยังไหลอยู่อ่ะ เออ เย้ อุ้ยเลือดเราไม่ลดเลยนะนี่ เสียงอะไรอีละนี่ ว้ายน้องน่ารักจังอะไรเพนกวินเหรอเพนกวินหรืออะไรอ่ะ เพนกวินปีศาจ ได้แล้วอุ้ยน้องตัวนี้มันเหมือนอะไรนะ อุ้ยคุ้นๆละ ตื่นเต้น บริษัทโรบ็อกอะ มีเมฆมามีเมฆมา เข้าในตัวอาคารก่อนเข้าตรงไหนดีตรงไหนโอเค เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ อุ้ยมีเมฆมาต้องเข้าในตัวอาคารไว้เลย โอ้ยอย่าตกอย่าตกนะ อยู่ประมาณตรงนี้ไปก่อน โอ้ยทำไมทุกคนยังไม่เข้ามาเลยอะ ทุกคนเข้ามาได้แล้ว ทุกคน ทุกคน โอ้ย thunderstorm อ้า กลัว กลัวกลัว อ้า กลัวกลัว ทุกคน ดีมขอปิดเสียงนะ ดีมเป็นคนกลัวฟ้าผ่า เหลือสองก็ได้ เอ้ย โอ้ย กลัวจัง อ้า อ้า พอแล้ว อุ้ย วิ่งมาหาเพื่อน เพื่อน อุ้ย น่ารักอ่ะ อุ้ย ไม่ได้เล่นนานนี่แบบ สกินของโรบ็อกนี่แบบ น่ารักเยอะมากอะ สักวันดิมต้องแบบ เติมแล้วล่ะ <laughs> ต้องเติมแล้วล่ะ เติมซื้อบ้างแล้วล่ะ แต่รอ เล่นให้ชินก่อนแล้วค่อยเติมแล้วกัน ยังไม่ชินแล้วเติมเลยเดี๋ยวมันไม่คุ้ม กลัว ฟ้าผ่า โอ้ พวกนั้นคือแบบ ทำไมโชคดีอะ อยู่ข้างนอกไม่โดน ฟ้าผ่าเลยอะ แง่ฮะ เย้ ไม่มีแล้ว เย้ ยูฮู โอ้เหลือรอด 11 คนนะคะ โอ้ยก็ไม่ได้ถล่มอะไรมากเนาะ ตึกยังรูปทรงเหมือนเดิม แต่เฮ้ย ดูสกินแต่ละคนสิ อุ้ย น่ารักอะ <laughs> ห้ามกระโดดนะ ขอร้อง ดิมเคยทำแบบนี้แล้วเพื่อนกระโดดอะดิมตัวลอยเลยอะ เดี๋ยว ยังไม่เข้า อุ้ย อุ้ย ด่านนี้ดิมไม่เคยเห็น ขอไปสำรวจในตัวบ้านก่อนนะ ปุ๊บ พอเราเข้ามา ขวามือคือ อ๋อ ห้องรับแขก แล้วก็มีเตาไฟ ซ้ายมือ ตรงหน้าเลยจะเป็นห้องครัวทุกคน สามารถออกตรงมาทางซ้ายมือได้ เดี๋ยวขั้น บันไดค่อยขึ้น อันนี้ห้อง น่าจะห้องนั่งเล่น อันนี้ห้องกินข้าว ที่เข้าจากขวามือมา เอ้ย ซ้ายมือมานะ จะเป็นห้องกินข้าว ห้องกินข้าว อ้อ อ้อ อะไรนะ ไฟไหม้ อ๋อ เอ้ย นี่ห้องนอนชั้นหนึ่ง ห้องนอนชั้นหนึ่ง เฮ้ย ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง ข้างหลังจะมีสระว่ายน้ำ ชั้นสอง อยากขึ้นชั้นสอง แต่ไฟไหม้แล้วอะ กลัวตายอะ โย้ เว้ย เล่นสไลเดอร์ดีกว่าเรา วู้ จุ๋ม โอ้ยดูเอ้ยขี่เป็ดกันเขาขี่เป็ดด้วยขี่เป็ดด้วยคน ฉันอยู่บนหัว ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย แง่มันกดยังไงให้ดูเห็นหน้าตัวเองอะ กดยังไงอะ ฉันอุ๊ยจะว่าไปแบบ เดมยังไม่ได้ เริ่มต้นมายังไม่ได้ตายเลยเนาะเลือดยังไม่ลดด้วยเออถือว่าเก่งนะเรา ไฟไหม้น้ำได้ไหมไม่ได้เนาะโอเคเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมไฟไหม้น้ำได้อะเฮ้ย เฮ้ย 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 อัศจรรย์ไฟไหม้น้ำได้ เฮ้ย เฮ้ย เย้ ฮ่าฮ่า โอ้โหดีนะไม่ขึ้นไปชั้นสองอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ลิงหรืออึ่ง อึ่งอะอึ่งไข่อะแบบนี้เลย อึ่งไข่ใช่ไหมนี่ เออตลกอะ อึ่งไข่ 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 อึ่งไข่ไปไหนแล้วอะอึ่งไข่ เอาแล้วน้องน้องอึ่งเขียวนั้นกบเขียวนั้น ไปไหนอะหรือว่าเปลี่ยนชุดเป็นอึ่งไข่ ช่วงนี้หน้าฝน อึ่งออกเยอะจัง เฮ้ย ตลก ตอนนี้ยังไม่เห็นเมฆแสดงว่า อุ๊ย โอ้ยเลือดลดเลย เฮ้ยอย่ากระโดดบนหัวน้อง น้องเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ต้องเข้าในบ้านไหมต้องเข้าในบ้านไหม เอาอยู่เมาส์ก็หันมาทางนั้นเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปทางไหนดีอะเออเออมาทางนี้ก่อน อยู่ใต้คานอยู่ใต้คานหวังว่าไม่เป็นไรนะ เอ้ย เฮ้ยเพื่อนบ้า ตายไหมนั่นน่ะ เอออุ้ย เอาอยู่เอาเราเป็นนะอ๋อนี่ไม่ใช่บ้านนี่คือรถ <laughs> นั่งชมวิว ผู้โดยสารขึ้นมาเลยค่ะ เชียงใหม่กรุงเทพค่ะเชียงใหม่กรุงเทพ ไม่นะ อะไรนะ อ๋อ นี่ฉัน อุ้ย อยู่ข้างล่างเฮ้ย อย่ามาดันฉัน ฉันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ปลอดภัยมั้ง เว้ย ไหนลองซูมดูเพื่อนๆข้างนอกหน่อย แต่ไม่ใช่ซูมออกดู เอา อุ้ย เพื่อนก็รอดกันอยู่ด้วยนะ อ้าว อุ้ย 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 แต่รถเหมือนจะรอด แต่รถเหมือนจะรอด รอดไหมทุกคน คนขับมันต้องอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ เออ คนขับอยู่ฝั่งนี้สิ กรุงเทพเชียงใหม่ค่ะ เย้ อ้าว แล้วทำไมฉันบั๊กอยู่ตรงนี้อ่ะ อ๋อ ยังไม่บั๊ก ไม่บั๊ก มันยังไม่อันนี้ อ้าว อ้าว บั๊กจริงๆเลยนี่ ฉันไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ ว้าว ด่านใหม่ก็จะมาแล้ว แต่ฉันไปไม่ได้ ปั๊มน้ำมัน โอเค ซูมเข้ามา อึ๊บ เฮ้ย คนดูจะตาลายไหม <laughs> โทษที ซูมเร็วไปหน่อย เมฆมาไหม เมฆมาไหม เมฆไม่มา แสดงว่า ไฟไหม้ ไม่ไฟไหม้ก็แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด อุกกาบาตตก แล้วมีอะไรอีกไหม โรคระบาด หรือเปล่า ฉันอยากขับด้วยอ่ะ อยากขับด้วยอ่ะ โอ๊ย เวียนหัว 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 เอ้ย เป็นรถสีเหลืองยังมีอยู่ มีคนขับแล้วอ่ะ เอ้ย นั่งคู่กัน ผมชอบอะไรอ่ะ อุ๊ย คำหยาบ คำหยาบไม่สามารถอ่านได้ โอ๊ย ถ้าไมค์แตกขอโทษด้วยทุกคน พอดี <laughs> พอดีมือไปโดนไมค์ เอ๊ะ แมน แมน เอา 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 เฮ้ย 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 โอ้โห แมน ชน เธอหนีมา ออกดีกว่า กลัว ไฟมาแล้ว ดู ทุกคน ไฟลามมาแล้ว ไฟลาม ไฟลามมาแล้ว อยู่บนต้นไม้จะรอดไหม ลองไหม เออ น่าจะไม่รอดเนาะ <laughs> เอ้ย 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 มีใบขับขี่ปะเนี่ย ฮะ น้องมีใบขับขี่ปะนี่ โอ้ย เดี๋ยวก็ตายหรอก พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มที่นั่งรถกับฉัน เดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้ย มันบั๊กแบบ กำลังว่ามันบั๊กแบบนั้น ไม่บั๊กจ้า โดนเต็มๆ โอ้โห ดูสิทุก โอ้ย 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 ตกใจ โอ้ย โอ้ ทุกคน ไฟไหม้แบบเกรียมเลยอะ เย้ เฮ้ย ฉันยังรอดปะ ฉันยังรอดอยู่ปะ เฮ้ย อะไรอะ <laughs> อะไรอีกแล้วนี่ อะไรอะ อุ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะนะ เฮ้ย jump scare เหรอ ใส่ jump scare เหรอ <laughs> แต่ดูตรงนี้เหมือนนกเพนกวิน <laughs> มันนกเพนกวิน แต่ดูข้างหลัง อุ้ย น่ากลัว ซันนี่แลนด์ โอเค อันนี้ด่านสุดท้ายละกัน เดี๋ยวดีมจะพอแล้ว โอเค ด่านสุดท้ายก็ขอให้รอดละกัน เมฆมาแบบเนี้ย อยู่ใกล้บันไดไว้ก่อนน่าจะดี เออ อายุกึ่งกลาง ถ้าเป็นฝนกดวิ่งเข้าข้างใน ฝนกดหรือแบบพายุอะไรต่างๆ วิ่งเข้าข้างใน แต่ถ้าน้ำท่วมต้องขึ้นข้างบนอะ อ้ายฝนกดจริงๆด้วย อุ้ย อะไรนะ อุ้ยทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ ไอเราต้องอยู่ตรง อ้าว อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยทุกคน <laughs> นกเพนกวิน นกเพนกวินก็มาข้างใน ลมแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าวะ วะ อุ้ย ดีที่วิ่งออกมา ดีที่วิ่งออกมา ไม่งั้นหัวแตกแน่ ไป ไม่ตาย ไม่ฉันจะคาแบบนี้ไว้ ไม่ให้ใครปีน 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 อ้า อย่า เดี๋ยวฉันตก ไม่ให้ปีน อ้าว มันกระโดดขึ้นเฉย กระโดดขึ้นเฉย อู้ and down up and down เฮ้ย เราเป็นลูกนกเพนกวินให้นกเพนกวินฟักไข่ เวลานกเพนกวินฟักไข่มันจะฟักที่เท้า ใช้ตัวนกเพนกวินในการหลบ ใช้ตัวนกเพนกวินในการหลบ ในพลังเป็นในการหลบ เย้อัวตรงนี้เป็น ใครว่าฉันเป็นนกเพนกวินโห เย้ชนะแล้วทุกคน ชนะแล้วชนะแล้วเย้เฮ้ยยังไม่แพ้เลยตอนเนี้ย ยังไม่ตายเลย โอ้ เอาล่ะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ดิมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย